เลิกความกระชับผิวพรรณทั้งภายนอกและภายใน ด้วยสบู่สมุนไพรฟิตทูยูสกัดจากหญ้ารีแพรและว่านชักมดลูก เข้มข้นกลิ่นหอมถูกใจ หญ้าและวัชพืชหยุดการเติบโตได้สมใจ เมื่อใช้นิวเคไดสารสกัดอินทรีย์ 100% ชนิดเข้มข้น
กลับเข้าสู่รายการรวย24ชั่วโมงกับผมกายบลินครับ เดี๋ยวมาดูว่าเราจะปรับเขาเรียกว่าปรับจูนคลื่นความถี่ของตัวเองอย่างไรในภาวะแห่งความเสี่ยงแบบนี้ คือสิ่งสำคัญที่สุดนะหนึ่งเราต้องเลือกหรือต้องรู้จักมีความรอบคอบ รัดกุมให้มันมากกว่าเดิม เมื่อก่อนเราอาจจะเป็นคนหูเบาใจง่ายใครมาพูดอะไรมาหลอกล่อชั้นเชิงให้เราเขาเรียกว่าจับจ่ายใช้สอยให้เราซื้อนู่นซื้อนี่ ตัดสินใจง่ายได้เลย สมัยก่อนที่เขาเรียกในภาวะเศรษฐกิจที่กำลังดีๆอยู่เงินมันเฟื่องฟูการหาเงินมันคล่องตัวมันง่าย แต่เดี๋ยวนี้มันไม่ใช่แบบนั้นการหาเงินเนี่ยมันยาก คนก็เรียกว่าเงินมันขาดกระเป๋าคนก็ต้องจ้องมองว่าเอ๊ะจะทำอะไร จะทำยังไงเพื่อที่จะหาเงินเข้ามาเติมในกระเป๋า เห็นไหม ฉะนั้นเราต้องระมัดระวังบางคนก็เรียกว่ามันมี ขบวนการต้มตุ๋นหลอกลวงเนี่ยเกิดขึ้นทุกมิติ เยอะจริงๆเดี๋ยวนี้ เนียนด้วย ผมเองยัง พูดง่ายๆนะ ยังไม่ทะลุทะลวงเลยเพราะว่าเขาเนียนจริงๆในรูปแบบการต้มตุ๋นหลอกลวงเนี่ย โอ้โหแบบ ไม่น่าเชื่อว่ามันจะหลอกลวงอ่ะ เห็นไหมคนเดี๋ยวนี้นะหน้าด้านเนียนๆ ไม่เหมือนสมัยก่อนสมัยก่อนคือหน้าด้านมันยังจับทางจับไตได้นะ เดี๋ยวนี้คนหน้าด้านเนี่ยนะคือคนโกงเนี่ยคือหน้าด้านแบบ หน้าตายอ่ะ คนไม่โกงยังอายเลยนะ ขณะไอ้พวกฉ้อโกงต้มตุ๋นหลอกลวงดิหน้าด้านจริงๆแล้วไม่อายด้วย ไอ้ชาวบ้านอย่างพวกเราไม่ได้คดโกงใครเลยนะเขาพูดมากระทบกระเทือนใจนิดหน่อย คิดมากอาย เนี่ย โลกมันเปลี่ยนไปจริงๆนะ สังคมไทยมันเปลี่ยนมันวิปริตผิดเพี้ยนไปหมดแล้ว เดี๋ยวนี้โอ้โหสารพัดอย่างเลยโดยเฉพาะคนที่เล่นอินเทอร์เน็ต Facebook เนี่ย เดี๋ยวเจอภาพนู้นคนมันโหดเหี้ยมขึ้นทุกวันทุกวัน มีปัญหา ซ้ำซ้อนมีปัญหาโอ้โห ทุกจุดเนี่ยมันเต็มไปด้วยปัญหาเต็มไปหมดเลย ตึงเครียดเดี๋ยวนี้ ฉะนั้นเราต้องตั้งสติไงในภาวะแบบนี้ ถ้าเรายิ่งไปโหไปหลงระเริงอยู่กับบรรยากาศหรือกระแสที่มันเป็นไปนะ โดยที่ไม่ยั้งคิดไม่ตั้งสติ เราก็จะกลายเป็นเหยื่อของสังคม ที่มันเต็มไปด้วยหลุมพรางหลอกลวงต้มตุ๋นกันเยอะ คนใกล้ตัวนี่คือบางทีแสบที่สุด ทำไมอุปนิสัยคนเรามันเปลี่ยนไปเยอะขนาดนี้นะ บางทีญาติสนิทมิตรสหายกันเนี่ยหลอกเนียนๆเลยนะ มันแปลกจริงๆคนเนี่ย อะไรทำให้เขาเป็นแบบนั้น เพราะความฟุ้งเฟ้อตัวเดียว ความเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตน เห็นประโยชน์ได้ไม่ว่ากันนะแต่ต้องได้ด้วยน้ำพักน้ำแรงตัวเอง ก็คือต้องสร้างด้วยตัวเอง เราจะไปจับจ่ายใช้สอยอะไรมันก็เรื่องของเราแต่นี่คืออยากจะได้ความโลภ ญาติสนิทมิตรสหายกันเนี่ยผมเป็นหลายคนนะผมแบบ ไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นญาติสนิทมิตรสหายกันนะ ทำไมมันวิปริตขนาดนี้ผู้คนในสังคมเนี่ย ประหลาดจริงๆ แทบจะไว้เนื้อเชื่อใจกันไม่ได้เลยทุกมิติ ไม่มากก็น้อยไม่เชื่อลองสังเกตดูแล้วกัน ลองสังเกตดู ทำไมมันเป็นแบบนั้นน่ะ เพราะคนมันขี้เกียจมากขึ้น จิตใจขี้เกียจเขาเรียกว่าสันหลังยาวมากขึ้น แต่อยากได้เยอะๆเนี่ยมันเป็นแบบนี้เพราะค่าใช้จ่ายมันเยอะ ก็อยากจะได้เยอะๆเห็นเขามี iPhone 5 iPhone 6 ก็อยากจะได้คิดสารพัดอย่าง เพื่อที่จะให้มันได้มา ทุกมิติที่จะมีโอกาส เนี่ยมันเป็นแบบนี้เขาเรียกว่าสิ่งยั่วยวนจิตใจมันเยอะ เดี๋ยวนี้ใครไม่ใช้สังเกตดูนะ คนแทบจะไม่ต้องคุยกัน อยู่บ้านเดียวกันเนี่ย ผมไม่ได้โทษคนอื่นนะไม่แต่ตัวผมเองนะ อยู่บ้านเดียวกันเนี่ยนะ ยังเล่นไลน์เลย คุยกันทางไลน์ เนี่ยเห็นไหม คุยกันทางไลน์เนี่ยมันดีตรงไหนรู้ป่ะมันไม่ได้ยินเสียงคุย ส่งข้อความไป ถ้าคุยกันทางเสียงนะ บางทีมันอาจจะหลุดคำพูดอะไรมามันปี๊แตกคนเนี่ย เดี๋ยวนี้แม่ครอบครัวแต่ละครอบครัวผมเห็นหลายคนมาก ผมว่าเกือบทั้งหมดแหละ คุยกันผ่านไลน์ ความขัดแย้งเขาเรียกว่า มีไม่มากเหมือนเมื่อก่อน ขัดแย้งเลยนะทะเลาะเบาะแว้งลดลงไปค่อนข้างเยอะเพราะมีอะไรก็ตอบโต้ทางไลน์ใช่ไหมคุยกันเอาก็นั่นไปแต่ถ้าเกิดตอบโต้ด้วยปากด้วยเสียงนะบางทีมันมีบางคนอาจจะมีเสียงต่ำเสียงสูง มีพูดกัด ก็เรียกจิกมั่งตอดมั่งเหน็บแนมมั่งอะไรพวกนี้มันก็จะขยายวงกว้างไปอีกมันก็ดีไปอย่างหนึ่งเดี๋ยวนี้คนนะสายตาเพ่งอยู่ในจอ พวกสมาร์ทโฟน iPhone iPad อะไรพวกนี้ นี่เป็นอย่างนี้เกือบทั้งวันเลย มันก็ดีไปอย่างก็เสียไปอย่างหนึ่งแต่เราก็ได้เรียนรู้ข้อมูลหลากหลายเพราะโลกเปลี่ยนไปไง สังคมมันเปลี่ยนไป แต่ที่สำคัญนะจิตใจต่อให้คนเปลี่ยนไปแค่ไหนก็แล้วแต่นะตัวเราอย่าเปลี่ยนตาม ขอให้เราจงมีจุดยืนของตัวเรา ถ้าเรานะเห็นคนโอ้ยคนนี้มันยังทำได้เลย ทางนั้นที่เห็นว่าไอ้นี่มันผิดชัดๆโอ้โหนี่มันยังทำได้เลยเนี่ย เห็นกับตาเลยนะมันผิดแง่แง่ยังไงก็ผิด แต่เอามั่งไอ้นี่ยังทำได้เลยให้เราทำมั่งสิ ถามจริงเนี่ยคุณมีสมองเปล่า ใช่ไหม มีความคิดเองไหม มันทำผิดยังบอกว่าทำมั่งเลย เอาสมองมีไว้ทำไม เนี่ย คนมันพิสดารคือไปตามความรู้สึกอารมณ์ของคนอื่นทั้งที่มันผิดเพี้ยน เหมือนปัญหาในสังคมปัจจุบันนี้นะขณะเขารู้ว่าเขาหลอก แต่กระแสมันดี ผู้คนตื่นตัว ก็ยังแห่ไปตามเขาอีกนะ ไปลงทุนนู่นไปลงทุนนี่ คุณจะบ้าหรือเปล่า เขาหลอกชัดๆคุณก็รู้ แต่พอโอ้กระแสมันดีก็แห่ไปตามเขา เนี่ย จะบ้าหรือเปล่าเดี๋ยวนี้ลงทุนในระบบอินเทอร์เน็ตเนี่ย ผมว่า 90% เนี่ยต้มตุ๋นหลอกลวงทั้งนั้นน่ะ ไอ้ที่ลงทุนนู่นลงทุนนี่โดยที่ไม่อ้างอิงสินค้านะ เดี๋ยวช่วงหน้ามาลงลึกเลย คนที่ทำอาชีพเครือข่ายขายตรงเนี่ย มันเสี่ยงแค่ไหนในภาวะแบบนี้ พักครู่เดียวครับ